เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่สู่รายการในคอร์สแคสซิมินะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะฮะในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับแอปพลิเคชันแอปหนึ่งครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการถ่ายรูปและอัดวิดีโอนะครับนั่นก็คือแอป Snow นั่นเองนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับและที่สำคัญโหลดฟรีครับผมเดี๋ยวจะเล่นกันยังไงลองไปดูกันเลยครับผม แอปนี้เขามาได้สักพักแล้วครับแต่ว่าผมเพิ่งอ่าได้มีโอกาสเล่นแบบจริงจังเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นนะครับผมหลายๆคนคงรู้จักแล้วแหละแต่ว่าสักหน่อยนะไอ้คออยากเล่นไหนมาดูซิว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างครับเนี่ยครับก็จะมีแอนิเมชันเยอะแยะเลยนะฮะให้เราได้ลองเล่นไหนมีเฮ้ยมีหน้าหมาด้วยอยากเป็นหมามาตั้งนานแล้ว <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> เวลาอ้าปากแล้วหูสะบัดด้วยเว้ยไหนไหนไหนลองหลายๆอัน What does the fox say ดิ้ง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  <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้มันมีขนตาด้วยอ่ะผมกลายเป็นสาวไปแล้วครับท่านผู้ชมจิ้งจอกสาวน่ารักนะจับหูจับหูตัวเองได้ไหม <laughs> อยู่ดีๆก็มีหนวดครับเข้มไหมล่ะ <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนถ่ายรูปก่อน ต้องต้องทำหน้าเข้มๆด้วยนะครับรูปนี้ ไอ้ยะโคตรเจ๋งโอ้สุดยอดมีแอนิเมชันเปลี่ยนหน้าให้เราเล่นเยอะแยะเลยนะครับซึ่งอ่าแอนิเมชันพวกนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะฟรีนะครับแต่ก็จะมีบางอันที่เป็นแบบพรีเมียมอะไรเงี้ยก็จะต้องเสียเงินซื้อเนาะเนี่ยครับพวกเนี้ยเนี่ยเล่นฟรีหมดเลยครับผมเอ้ยมีหมาบนหัวด้วยโอ้น่ารักมากว่าไงหนูอย่ามารับบนหัวกูออกไป ไอ้ <laughs> แหมนอนสบายนะดูดูตบตบหัวเล่นเหมือนเพื่อนเลย <laughs> แมว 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 <laughs> อันนี้ก็น่ารักดีว่ะแต่ <laughs> คือพอใช้แอปนี้แล้วหน้าผมแบวมากเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นคนแบวขึ้นมาทันทีเลยดูดินี่ผมเป็นหนูด้วยโอ้โหฟันอย่างนี้เหมือนซัวเรสเลยว่ะรู้จักซัวเรสไหมนักบอลมีให้เล่นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบางอันที่ผมยังไม่โหลดมาเฮ้ยไอไอไอรูปเท้านี่คืออะไร เดี๋ยวลองดูดิ ไพ่ไอ้ยา I am a king อ่า เฮ้ยเจ๋งว่ะ ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับหลายคนเขาเล่นกันไปหมดแล้วแล้วผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยไอ้รูปหัวใจนี่คืออะไรอ่ะ มีบางอันที่ยังไม่ได้โหลดนะครับแล้วก็สามารถจิ้มแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่เสียเงินนะครับเล่นฟรีฮะ ใครมีสมาร์ทโฟนนะครับ ลองโหลดมาเล่นรับรองว่าไม่ผิดหวังไอ้ยะ ผมคือผู้ชายที่กำลังมีความรัก ดูดูหัวหัวใจออกจากหัวเต็มเลย <laughs> ก็น่ารักดีนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สาวๆน่าจะชอบกันเนาะ ผู้ชายก็เล่นได้แต่ผู้ชายน่าน่าจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่าแบบเซตฮาโลวีนอะไรเงี้ย อันนี้ออกแนวแบลแบลมุงมิงหน่อยลองอ้าปากดูนะครับ ฮะมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยครับเวลาเราอ้าปากนะครับอันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเอ้ยผมคือมนุษย์ฟักทอง I'm Batman เจ๋งอ่ะ เจ๋งมากเลยครับ อันนี้คือหน้าอะไร <laughs> เหมือนไททันเลยอ่ะอ่าพ่นควันพ่นควัน มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมผมจะลองหลายๆอย่างอันนี้คืออะไรมีเฉาะหัว อันนี้อ้าปากแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์เนาะบางอันก็มีบางอันก็ไม่มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีนะครับมีโบข้างบนด้วยสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ xcrosz นะคะ โคตรเจ๋งครับ นะเซตฮาโลวีนก็เจ๋งดีนะครับลองโหลดมาเล่นกันเยอะๆฮะ เออ มีเด็กขี่หัว สวัสดีค่ะอยู่กับเอคอนนะคะเอ้ย <laughs> คนเหมือนเต๋อมันสลับหน้ากันได้เว้ย เดี๋ยววะ
เหี้ยกู
เราก็ดิ นี่ไอ้เต๋อมันสลับหน้า <laughs> โคตรเจ๋ง
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ได้เพียงเท่านี้นะครับเรายังสามารถเอาเอ่อหน้าตาของคนที่เราอยากจะเป็นเนี่ยมาเล่นได้ด้วยนะครับสมมุติว่าผมอยากเป็นโดมปกรณ์ลำสวัสดีครับผมโดมปะการังเต๋อ กูเป็นโดมมึงดู
เย้
สมมุติว่าผมอยากเป็นท็อปบิ๊กแบง 안녕하세요 โอ้มีแอปนี้จะไปจีบสาวที่ไหนก็ได้นะครับคือเราอยากหล่อเหมือนใครก็เอารูปคนนั้นมาแปะนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้ก่อนเก็บไว้ลง Facebook I am Top Big Bang หน้ายังหวาน <laughs> save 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 ก็จะมีพวกเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยครับแบบว่าเพิ่มปากแดงทำให้หน้าใสเลยจริงๆผมเป็นคนหน้าสิวเยอะมากนะเว้ยพอใช้แอปนี้เท่านั้นแหละหล่อเลยครับไอ้จ้ามีแว่นตาด้วย ก็เจ๋ง Happy Birthday อ้าว ยังร้องยังร้อง Happy Birthday <laughs> แมวที่ไหนมันเอาเทียนมาใกล้ปากผมเนี่ยอย่าร้องไห้ไม่ได้รู้สึกร้องไห้เลยร้องไปเองสวัสดีค่ะผมสวยไหมคะเพิ่งไปทำมาใหม่ค่ะ แบะ แบะนี่ครับมีลายบนหน้าด้วยครับใครอยากเพ้นหน้านะโอ้โหโคตรเจ๋ง นี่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 มีอะไรอีก ไอ้จ้าฟุ้งฟลิงมุ้งมิงอ่ะก็จะมีพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแบบพวกแสงพวกอะไรอย่างเงี้ยมีให้เล่นเยอะเลยครับนะคุณต้องลองโหลดมาเล่นเองอ่ะผมก็รีวิวพวกแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ไม่เก่งหรอกนะแต่มันก็แบบว่ามันมันก็เจ๋งดีอ่ะ อ่ะมีหัวใจดูผมกำลังเป็นคนมีความรัก <laughs> จริงๆเนี่ยเขาถ่ายกันแนวตั้งอย่างนี้เว้ยแต่ว่าพอผมเอามาลง YouTube ผมก็ต้องตั้งแนวนอนอย่างนี้ใช่ปะล่ะเอ้ยผมเป็นผมเป็นหงอคง เฮ้ยใครอยู่เลย อ๋อตก <laughs> กระจกกระจก <laughs> โอ้หลอนไปเอง เอ้ยมีแมวเกาะบนไหล่ด้วยน่ารักอ่ะพวกนี้ผมยังโหลดไม่หมดเลยนะครับก็จิ้มจิ้มโหลดไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเขาแจกฟรีเนี่ยของฟรีก็ต้องเล่นให้คุ้มเว้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มีหมาบนหัวด้วยนี่คืออะไรครับอ้าอะไรออกจากจมูก <laughs> แล้วมาเล่นอะไรตรงจมูกเราเลยเนี่ยโอ้นิสัยไม่ดีมันโจฉี่ใส่ปากอีกอันนี้คืออะไรอาจ๊ะ อามาอามาถูกันถูกันมามา เอ้ยน่ารักอ่ะเนาะน่ารักเนาะฟิลเตอร์ก็มีให้เลือกใช้นะครับท่านผู้ชมนะก็ปรับกันตามอัธยาศัยเลยแบบว่าใครอยากได้ ขาวสว่างวินเทจอะไรเงี้ยก็ปรับได้ตามนี้เลยนะครับ นะเป็นแอปถ่ายรูปแอปหนึ่งที่ผมคิดว่าสนุกมากเลยนะครับสำหรับ Snow เนาะลองโหลดมาเล่นดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้ามีแอปพลิเคชันอะไรดีๆมาให้เล่นอีกเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีก เนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย